ทำไมต้องรักแต่กับคนที่ไม่รักเรานะครับเพราะเรารักตัวเองไม่มากพอเกิดจากการที่เราหลงทางที่ผ่านมาฉันตั้งเป้าหมายความรักไว้ถูกทางแล้วหรือยังความรักที่คุณต้องการแบบนั้นมันเป็นแบบไหนเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่หลงทาง ทำไมต้องรักแต่กับคนที่ไม่รักเรานะครับ คนที่ไม่รักเรา มาถึงเราได้เพราะเรารักตัวเองไม่มากพอ การที่เรารักตัวเองไม่มากพอเกิดจากการที่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรและเราปล่อยตัวเองไป จนสุดท้ายแล้วไปได้ใครก็ไม่รู้มาเป็นคู่ของเราซึ่งกลายเป็นว่าคนคนนั้นกลับเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บมากกว่าทำให้เราสบายใจทำให้เรารู้สึกเสียกำลังใจมากกว่าได้กำลังใจจริงๆแล้วมันเริ่มต้นที่ตัวเราเริ่มต้นความรักครั้งนี้อย่างไรอย่างแรกที่สุดนะครับผมอยากจะถามทุกคนว่าเป้าหมายความรักที่คุณอยากให้มีหรือคนรักที่คุณอยากจะได้ที่จะอยู่คุณไปตลอดทั้งชีวิตที่เหลืออยู่อีก30ปีข้างหน้า40ปีข้างหน้า50ปีข้างหน้าความรักที่คุณต้องการแบบนั้นมันเป็นแบบไหนผู้ชายหรือผู้หญิงแบบไหนที่จะเข้ามาเป็นคนรักคนสุดท้ายของเราคุณเคยมองภาพนี้ให้ชัดเจนหรือเปล่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่หลงทาง ถ้าเราไปมีความรักแล้วสุดท้ายเราเป็นทุกข์แปลว่าเราหลงทาง ไปไม่ถูกทางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเซตเป้าหมายปักธงให้แน่ใจว่าเราจะไปทางไหนและเดินไปทางนั้นเราไม่มีทางไปผิดทางแน่นอนเราต้องลองกลับไปสำรวจตัวเองก่อนว่าที่ผ่านมาฉันตั้งเป้าหมายความรักไว้ถูกทางแล้วหรือยังนี่คือข้อที่1นะครับข้อที่2นะครับ วิธีการเปิดประตูให้ใครคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเราเราเปิดประตูวิธีนั้นด้วยวิธีที่ถูกต้องหรือเปล่าคนบางคนบอกว่าฉันเนี่ยนะเจอคนแบบนี้ซ้ำๆเข้ามาทำดีทุกอย่างสุดท้ายท้ายสุดไปมีคนอื่นเจอแบบนี้มา 3-4 คนแล้วผมเชื่อว่าคน 3-4 คนนั้นไม่ได้ผิด แต่ต้องถามว่าอะไรในตัวเราที่ทำให้มีแต่คนประเภทนี้เดินเข้ามาและอะไรในตัวเราที่ทำให้เราตัดสินใจ คบกับคนแบบนี้ทุกทีเลย มันต้องมีอะไรบางอย่างในตัวเราที่ผิดไปนะครับเพราะฉะนั้นกลับไปดูวิธีการเลือกคนของเรามันอาจจะมีรูปแบบบางอย่างที่เกิดขึ้นซ้ำๆเหมือนเดิม เราอาจจะต้องเริ่มหารูปแบบใหม่ให้ชีวิตของเราเองเพื่อให้เราสามารถเจอคนแบบใหม่เจอผลลัพธ์แบบใหม่ได้และสุดท้ายนะครับขอให้คุณมั่นใจในตัวเองที่จะกล้า เป็นตัวเองจริงๆตั้งแต่วันแรกกล้าแสดงความรู้สึกกล้าบอกว่าต้องการอะไรนะครับและสิ่งที่ต้องมองให้ชัดอีกอย่างหนึ่งไม่มีใครสามารถปรับเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อเราได้ 100% ถ้าคุณเจอคนแบบนั้นคุณกำลังโดนโปรโมชั่นแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณบอกความรู้สึกบอกความต้องการไปเขาบอกความรู้สึกของเขาบอกความต้องการของเขาและเรามาหาตรงกลางของกันและกันอันเนี้ยจะสามารถเกิดความรักที่แท้จริงได้ไม่ใช่การที่เราพูดแต่สิ่งที่เราอยากจะพูดอีกฝั่งหนึ่งไม่พูดอะไรเลยเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวแบบนี้ครับ คุณจะไม่ประสบความสำเร็จในความรักแน่ๆเพราะฉะนั้นก่อนจะออกไปมีความรักเช็คให้แน่ใจก่อนว่ามีเป้าหมายที่ถูกต้องมีการเปิดประตูให้คนเข้ามาในชีวิตเราอย่างถูกต้องและสุดท้ายนะครับ เราต้องกล้าที่จะเป็นตัวเองและดูให้ออกว่าคนที่เข้ามาเขาเป็นตัวเองหรือเขามาเพราะโปรโมชั่น